สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ซึ่งในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงหยุดยาวแต่หน่วยงานต่างๆ รวมถึงหน่วยทหารครับยังคงปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งวันนี้ครับเป็นวันที่ 15 เมษายน 2564 จะมีปฏิบัติการที่สำคัญอะไรนั้นไปติดตามรับชมครับ คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มต้นกันที่สภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนือ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ส่วนคุณภาพอากาศในวันนี้พบว่า PM 2.5 อยู่ที่ 8-62 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 23-83 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วน AQI อยู่ที่ 1-129 คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีถึงดีมาก เนื่องจากอัตราการระบายอากาศในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีทำให้มีศักยภาพที่จะสามารถระบายฝุ่นออกไปได้ แต่มีเพียงหนึ่งจังหวัดเท่านั้นที่มีค่าคุณภาพอากาศอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เรามาดูในส่วนของจุดความร้อนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกันบ้างครับ ซึ่งในวันนี้ตรวจพบจุดความร้อนทั้งหมด 177 จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ 22 จุด เขตสปก 12 จุด ป่าสงวน 69 จุด ริมทาง 3 จุด พื้นที่เกษตร 60 จุด ชุมชนและอื่นๆ 11 จุด เนื่องจากมีฝนตกกระจายในพื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกวัน ซึ่งเป็นปัจจัยที่จะช่วยลดการเกิดจุดความร้อนลงได้ โดยในวันนี้พบจุดความร้อนมากที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 87 จุด ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้มณฑลบกที่ 310 ร่วมกับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ปางสังกะสี ร่วมกันเดินลาดตระเวนในพื้นที่บ้านศรีคีรีรักษ์ปางสังกะสีอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าและเป็นการป้องปรามการลักลอบเผาป่า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จัดกำลังพลออกลาดตระเวนป้องกันไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ฐานสิงขอน 1 และฐานเนิน 585 ตำบลผาบอง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน กรมทหารพรานที่ 35 จัดกำลังพลออกลาดตระเวนสุ่มตรวจพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าและป้องปรามการลักลอบจุดไฟเผาป่าด้วยรถจักรยานยนต์บริเวณดอยช่อง 3 ถึงป่าชุมชนบ้านโทกหัวช้างระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร และรอบดอยพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ระยะทาง 50 กิโลเมตร และการปฏิบัติงานอื่นๆมีดังนี้ครับการลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน 9 ครั้ง ได้แก่กรมทหารพรานที่ 35 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 มณฑลบกที่ 310 การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวน 2 ครั้ง ได้แก่กอรมนจังหวัดพิษณุโลก